สงครามระหว่างคนจอร์เจียและคนรัสเซีย เหตุของความขัดแย้งครั้งนี้ เมื่อจอร์เจียประกาศเอกราชจากสหภาพโซเวียตในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ความขัดแย้งแบ่งแยกดินแดนปะทุขึ้นในภูมิภาคอับฮาเซียและเซาท์ออสซีเซีย ในเดือนสิงหา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จอร์เจียพยายามที่จะยึดคืนเซาท์ออสซีเซีย รัสเซียเทกองทหารเข้ามาขับไล่กองกำลังจอร์เจีย และหยุดการรุกในระยะที่โดดเด่น หลังจากการหยุดยิง รัสเซียถอนกำลังทหารส่วนใหญ่ออกจากพื้นที่ที่ไม่มีปัญหาของจอร์เจีย แต่ยังคงรักษาการทหารไว้ในเซาท์ออสซีเซียและอับฮาเซีย โดยยอมรับว่าทั้งสองรัฐเป็นรัฐอิสระ ตั้งแต่นั้นมาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างรัสเซียและจอร์เจียก็ยังคงขมุกขมัวด้วยความสงสัยซึ่งกันและกัน จอร์เจียมีความทะเยอทะยานที่จะเข้าร่วมสหภาพยุโรปและนาโต ซึ่งเป็นโอกาสที่รัสเซียมองว่ามีเพียงเล็กน้อยมาก แนวทางการแก้ไขปัญหาเป็นไปในทิศทางใด การช่วงชิงอิทธิพลทางการเมืองระหว่างประเทศขั้วอำนาจทางการเมืองโลก ที่สะท้อนจากเหตุการณ์สู้รบระหว่างรัสเซียและจอร์เจียครั้งนี้ อาจนำไปสู่การเกิดสงครามเย็นรอบใหม่ โดยสหรัฐมีท่าทีสนับสนุนจอร์เจียเต็มที่ และต้องการตอบโต้รัสเซียจากที่รัสเซียใช้กำลังทหารเข้าโจมตีจอร์เจีย นอกจากนี้สหรัฐยังเสนอให้ถอดถอนรัสเซียออกจากสมาชิกกลุ่มประเทศเศรษฐกิจชั้นนำแปดประเทศ หรือกลุ่ม จี แปด แต่สถานการณ์ในปัจจุบันไม่น่าจะกระทำได้ง่ายนัก เนื่องจากบทบาทของรัสเซียทั้งในเวทีโลกที่เพิ่มขึ้นเป็นลำดับ จากข้อได้เปรียบด้านแหล่งพลังงานและก๊าซธรรมชาติ ส่งผลให้เศรษฐกิจรัสเซียที่เติบโตอย่างแข็งแกร่ง และทำให้รัสเซียสามารถก้าวมาเป็นประเทศชั้นนำทางเศรษฐกิจโลก และเข้าอยู่ในกลุ่ม จี แปด รวมทั้งยังเป็นประเทศที่มีเงินสำรองต่างประเทศมากเป็นอันดับสาม ด้วยนอกจากนี้ คาดว่ารัสเซียจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกองค์กรการค้าโลก ดับเบิลยู ที ยู อีกด้วย แนวทางการแก้ไขปัญหาเป็นไปในทิศทางใด การช่วงชิงอิทธิพลทางการเมืองระหว่างประเทศขั้วอำนาจทางการเมืองโลก
สรุปความขัดแย้งระหว่างจอร์เจียและรัสเซีย
ที่สะท้อนจากเหตุการณ์สู้รบระหว่างรัสเซียและจอร์เจียครั้งนี้
ความขัดแย้งระหว่างจอร์เจียที่มีสหรัฐให้การสนับสนุน กับประเทศรัสเซียถือเป็นประเด็นทางการเมืองระหว่างประเทศ
อาจนำไปสู่การเกิดสงครามเย็นรอบใหม่ โดยสหรัฐมีท่าทีสนับสนุนจอร์เจียเต็มที่
ที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด เนื่องจากสถานการณ์ทางการเมืองโลกที่ขัดแย้งรุนแรง
และต้องการตอบโต้รัสเซีย จาก ที่รัสเซียใช้กำลังทหารเข้าโจมตีจอร์เจีย
อาจนำไปสู่สงครามเย็นรอบใหม่ บทบาทสำคัญของจอร์เจียทางด้านที่ตั้งอยู่ในเส้นทางขนส่งน้ำมัน
นอกจากนี้สหรัฐยังเสนอให้ถอด ถอนรัสเซียออกจากสมาชิกกลุ่มประเทศเศรษฐกิจชั้นนำแปดประเทศ
และก๊าซธรรมชาติ และบทบาทการเมืองของจอร์เจีย
หรือกลุ่มจีแปด
ที่อยู่ท่ามกลางการช่วงชิงอิทธิพลทางการเมืองของสหรัฐ
แต่สถานการณ์ในปัจจุบันไม่น่าจะกระทำได้ง่ายนัก
และรัสเซียรวมถึงสหภาพยุโรป
เนื่องจากบทบาทของรัสเซียทั้งในเวทีโลก
ซึ่ง หากสถานการณ์ทางการเมืองระหว่างประเทศเลวร้ายลง
ที่เพิ่มขึ้นเป็นลำดับ จากข้อได้เปรียบด้านแหล่งพลังงานและก๊าซธรรมชาติ
อาจส่งผลทางจิตวิทยาต่อราคาน้ำมันในตลาดโลก
ส่งผลให้เศรษฐกิจรัสเซียที่เติบโตอย่างแข็งแกร่ง
ให้ปรับตัวสูงขึ้น และอาจนำไปสู่วิกฤตทางการเมืองโลก
และทำให้รัสเซียสามารถ ก้าวมาเป็นประเทศชั้นนำทางเศรษฐกิจโลก
ที่จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลก
และเข้าอยู่ในกลุ่มจีแปด
ที่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงจากการชะลอตัวด้วย
รวมทั้งยังเป็นประเทศที่มีเงินสำรองต่างประเทศมากเป็นอันดับสาม
นอกเหนือจากวิกฤตด้านพลังงานและวิกฤตด้านอาหาร
ด้วยนอกจากนี้
ที่เป็นวาระสำคัญของโลกในปัจจุบัน
คาดว่ารัสเซียจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกองค์กรการค้าโลกดับเบิลยูทียูอีกด้วย
สำหรับประเทศไทย สถานการณ์ทางการเมืองโลกที่ร้อนแรงขึ้น เป็นประเด็นสำคัญที่ไทยควรจับตามองอย่างใกล้ชิด เนื่องจากอาจทำให้ไทยต้องดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ระมัดระวังมากขึ้น โดยอาจต้องพิจารณาถึงความเคลื่อนไหวของสถานการณ์การเมืองโลกที่ยังคงเบาบาง ซึ่งอาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจของไทยกับประเทศต่างๆตามไปด้วย แม้ว่าในปัจจุบัน ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจการค้าระหว่างไทยกับรัสเซียและจอร์เจียยังไม่มากนักก็ตาม
สรุปความขัดแย้งระหว่างจอร์เจียและรัสเซีย ความขัดแย้งระหว่างจอร์เจียที่มีสหรัฐให้การสนับสนุนกับประเทศรัสเซียถือ